คอร์ส Power Code นี้สำหรับใครเหรอคะอลิสาคิดว่าถ้าคนที่ตาม Image Matters Asia นะคะ จะเห็นว่าเราค่อนข้าง selective นะในการเลือกรับหรือในการจัดคอร์สต่างๆ เหตุผลก็เพราะว่าเราค่อนข้างที่จะคิดว่าในการสอนของเราเนี่ยต้องได้ผล ถ้าไม่งั้นเราจะไม่ทำ และอีกอย่างที่เราเชื่อคือไม่ใช่ทุกคอร์สสำหรับทุกคน ตลาดของทุกคนมีแตกต่างกัน เรา position ตัวเราเองค่อนข้างชัดเจนนะคะ ทุกคอร์สที่เราสอนมาเรารับคนน้อย เราโฟกัสมากกับการสอน เพราะว่าเราโฟกัสมากกับสิ่งที่เขาจะได้รับ ดังนั้นคอร์สของเราเนี่ยจะแตกต่างและจะสำหรับคนที่ต้องการที่จะเรียนรู้จริงๆ core หลักของคอร์สเนี่ยคือการเข้าใจตัวเองลิสาคิดว่าอย่างนั้นลิสาคิดว่าตลอดเวลาที่ตัวเองสอนมา นั่นคือหลักการเลยค่ะ ที่จะให้ผู้เรียนเนี่ยได้เข้าใจตัวเอง ทีนี้ลองให้คุณเออธิบายว่าอะไรที่ทำให้คุณเอสนใจที่จะมาทำงานกับอลิสาดีกว่า
ในฐานะที่เคยเป็นนักเรียนคนหนึ่งจึงสนใจที่จะมาเรียน เพราะว่าเราเชื่อว่าเราอะต้องเหลาตัวเองให้คมอยู่ตลอดเวลา แล้วก็จุดเริ่มต้นนั่นคือเป็นจุดเริ่มต้นที่มาเจอกัน ในทุกๆ ครั้งที่มาเรียนก็จะรู้สึกว่าเราได้feedback เราได้ reflect กลับไปว่าเรามีจุดที่พัฒนาอะไรบ้าง ไม่ใช่ว่าทุกครั้งที่เรา present จะมีคนฟังเราทุกครั้ง ถึงแม้จะมีคนฟังก็ไม่ใช่ทุกครั้งที่คนจำเราได้ หรือจำสิ่งที่เราต้องการจะสื่อสารออกไปได้ นั่นคือ Power Code จะช่วยทำให้สิ่งที่คุณต้องการสื่อสารน่ะนอกจากคนจะฟังแล้วคนจะรู้สึกว่าคุณน่ะเป็นผู้นำที่ authentic จริง ๆ นั่นคือ Power Code ที่จะช่วยคุณได้อะค่ะ
ฟังอย่างนี้อาจจะคิดว่าเรากำลังจะสอนด้านการสื่อสารอย่างเดียว ซึ่งมันไม่ใช่ แต่มนุษย์เนี่ยการสื่อสารคือสิ่งที่สำคัญที่สุด และเราไม่ได้สื่อสารจากการพูดเท่านั้น เราสื่อสารจากการแต่งกายจากภาพลักษณ์โดยรวมของเราจากภาษากายนะคะ แม้แต่จากวิธีการเจรจาต่อรองของเรา ดังนั้นเราเลยคิดว่าคำว่า Power Code เนี่ยเป็นอะไรที่เหมาะสมแล้วกับคอร์สนี้นะคะสำหรับคนที่อยากที่จะโดดเด่นแตกต่างจากคนอื่น เราคิดว่าคอร์สนี้สำหรับคุณค่ะ ถ้าต้องการรายละเอียดนะคะ สามารถติดต่อ Image Matters Asia นะคะ Facebook Page แล้วก็ TikTok Instagram แล้วก็ YouTube ชื่อเดียวกันค่ะ ขอบคุณค่ะ